MrHotsia ครับเราสั่งเขาได้ครับที่โรงแรมเดอะเววิว ผมบอกว่าผมชอบกินหอมเยอะๆนะ แล้วก็เอาพริกด้วยครับใส่พริกลงไป พริกเนี่ยโอเคครับ ชอบกินเผ็ดๆหน่อยนั่นแหละครับ สูตรของผมก็กลายเป็นไข่เจียวธรรมดาธรรมดา ร้านอาหารเนี่ยเขาอยู่ตรง นี่ครับอาหารเช้าเนี่ยอยู่ตรงข้างกับสระน้ำนะเปิดเจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง อันนี้ผมตักไปเต็ม จานละนี้อยากจะกินไข่ร้อนๆนะครับกินไปด้วย เสียงอะไร คนงาน อ๋อตกเป็นฟอง ตกนิดหน่อย เนี่ยสูตรของผมครับ เสร็จแล้วก็จะนั่งกินที่โต๊ะให้มีความสุขครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ที่ก็ไข่นี่นะผมไม่ค่อยชอบไข่แบบที่มันเป็นแบบ ใส่หลายๆอย่างปรุงรสมันคล้ายฝรั่งนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบแบบ ไข่เยอะๆหอมๆเจียวให้เกรียมๆแล้วก็ใส่หอมแดงไปหอม หอมใหญ่ไปพอแล้วครับสำหรับผมเนี่ย อาจจะคุ้นเคยกับไข่เจียวแบบไทยๆก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็เลยให้เขาทำเป็นไข่เจียว ในสูตรที่ต้องการดูจะอร่อยหรือเปล่า ตักสักหน่อยก็โอเคให้เกรียมๆดูครับวิธีการ ปึ๊บ เอาละครับนั่นไม่ทัน หอมนะจะได้แล้วครับ นี่ครับที่เขาเป็นเชฟอยู่ที่เดอะเบย์วิวเลย อืมโห กลิ่นมันเตะจมูกผมเลยครับ ชื่นใจ ไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยนะถ้าเกิดไปกินตามร้านอาหารแล้วไม่ทำใหม่ร้อนๆเนี่ย
Could you like? Quick.
Huh? No, no, no. One.
Hotsia.
No, no.
Yes, okay.
Okay.
แต่ละคนนี่ก็จะมี ชอบไม่เหมือนกันนะ ผมน่าจะพอแล้วครับ อ่านะครับ เดี๋ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเดี๋ยวผมปรุงเองครับเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะ